สถานีเปลี่ยนแบตเตอรี่2ลูก เปลี่ยนแล้วก็สามารถวิ่งได้ไกลประมาณ100กว่าโลนะไปเช่านี่ไงเห็นไหมวิ่งปื๊ดโคตรเร็วเลย มาถึงเขาก็ยกแบตนั่นเห็นไหม แบตเตอรี่อยู่นี่เป็นเซลล์มาเป็นแพ็คไปนี่มีทะเบียนมีอะไรนี่ก็มาแล้วก็แบตเตอรี่ใส่เข้าไป ในเขากำลังเปลี่ยนเสร็จแล้วก็มาเสียบชาร์จ มีเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องอันไหนเต็มแล้วก็มาเอาแล้วก็เสียบคืนเข้าไปชาร์จ2ลูกวิ่งได้ประมาณ100กว่าโลนะครับตอนนี้ ที่เข้ามาเสียบแบตแล้ว ปั๊บยกแบตเตอรี่ใส่เข้าไป1 2ปึ๊บเสร็จแล้วก็ต่อสายบวกลบ1 2ปิดเบาะปั๊บ เปิดกุญแจ แล้วก็ไปต่อ
ก็คือเป็นในน้ำมันเลยคือมัน
ปื๊ดไม่มีเสียงด้วย ไปแล้ว นี่ก็เป็นหลังคานี่เห็นไหม เอาไว้จอดรถ นะครับ แล้วก็เป็นชาร์จโซลาร์เซลล์ โคตรเจ๋งเลย ชาร์จเสร็จปุ๊บนี่ก็ถือว่าเป็นในนี่ไง ไว้จุดรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านี่เห็นปะ ไว้ชาร์จเอ้ยนี่โคตรเจ๋งเลย